แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ น้องสาวแท้ๆน้องสาวที่รัก คนผู้นี้นั่งเงียบๆอยู่ข้างๆก็ดีอยู่แล้วพอเปิดปากพูดก็มักจะทำให้คนโมโหได้อย่างเชี่ยวชาญมาเพื่อลูกชายเช่นนั้นหรือ แล้วเขาคืออะไรทำคนโกรธจนแทบหยุดหายใจได้สำเร็จยังมีหน้ามานั่งอย่างสบายใจอีกเย้ายวนและทำคนอื่นโกรธแต่ไม่รู้ตัว แล้วข้าล่ะหลังจูบเสร็จก็มองไปทางซ่งสือชูดวงตาคู่เย็นเยียบเผยแววน่าเห็นใจราวกับเป็นสุนัขตัวใหญ่ที่ถูกทอดทิ้งอย่างไรอย่างนั้น ชั่วขณะนั้นซ่งสือชูก็ไม่กล้าเอ่ยปากนางไม่รู้ว่าควรพูดอะไร ผู้ใหญ่คนหนึ่งอยู่คนเดียวมาตั้งหลายปียังอยู่มาได้ย่อมดูแลตนเองได้อยู่แล้ว เจ้าได้นอนกับข้าแล้วมิใช่หรือจึงเบื่อและรำคาญแล้ว หากรู้เช่นนี้เมื่อวานข้าไม่ยอมเจ้ายังดีเสียกว่า น้ำเสียงของกู้จิงหยวนเต็มไปด้วยความกล่าวโทษราวกับเป็นหญิงไม่คนหนึ่งมองไปทางด้านกัวจื่อเจี้ยนพร้อมกับถอนหายใจในใจทีหนึ่ง เหตุใดเขาต้องมาดูแลการเรียนต้องมาเป็นผู้ดูแลการเรียนให้ลูกรู้เช่นนี้คงไม่เห็นด้วยกับการที่ให้ลูกมาเรียนที่กัวจื่อเจี้ยนแต่แรก ใช้ชีวิตอยู่ที่หมู่บ้านข้าวซานอยู่ดีๆเรียนรู้ภายใต้การสั่งสอนของผู้อาวุโสชีกับราชครูเว่ยเช่นนั้นเขาก็จะได้ไปอยู่ที่หมู่บ้านข้าวซานไปใช้ชีวิตที่สงบสุข สู้รบในสนามรบมาเป็นสิบปีเขาเสียสละเพื่อบ้านเมืองไปมากแล้วยามนี้มีคนที่ต้องใส่ใจเขาเองก็อยากกลับบ้านเพื่อไปใช้ชีวิต กู้จิงหยวนคิดในใจเช่นนี้เพียงแต่ความคิดบางอย่างก็เป็นได้เพียงความคิดในฐานะที่เป็นบุรุษจะต้องมีจิตใจแน่วแน่เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกเขาเป็นพ่อคนแล้วนะ เจ้าพูดว่าอย่างไรนะยามนี้ซ่งสือชูขนลุกสู้ไปทั้งร่างหันหน้าไปสบกับสายตาของกู้จิงหยวนความอึดอัดจากใจจริงที่อยู่ในตาของชายหนุ่มทำให้นางพูดไม่ออก ข้าอยากให้เจ้าอยู่นานขึ้นอีกสักสองสามวันหรือตอนที่เจ้าไปก็พาข้าไปด้วย ซ่งวินเป็นเด็กรู้ความแล้ว เขาสามารถดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี เจ้าว่าหรือไม่ กู้จิงหยวนพูดพร้อมกับมองไปทางซ่งสือชูด้วยความคาดหวังที่มีอยู่เต็มมอกราวกับว่าจะโน้มน้าวนางให้ได้ด้วยการใช้สายตา ซ่งสือชูกลอกตามองบนจริงจังหน่อย กู้จิงหยวนถอนหายใจเบาๆในเวลาเช่นนี้จะจริงจังขึ้นมาได้อย่างไรกัน เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะมีอนุศักดิ์หนึ่งคนชู้รักสองคนแล้วก็อนุนอกบ้านอีกสามคนเพิ่มในเมืองหลวงหรือ หากเจ้ากล้าทำข้าก็กล้าทำข้าจะมีชายบำเรอหนึ่งคนในโลมสองคน และชายชู้อีกสามคน เมื่อซ่งสือชูพูดสิ่งเหล่านี้ขึ้นดวงตาของนางก็เป็นประกายราวกับคาดหวังกับเรื่องนี้อย่างยิ่ง กู้จิงหยวนต้องยอมรับว่าเขาแพ้แล้วจึงมองไปทางซ่งสือชูด้วยสายตาเอือมระอาและน่าสงสาร ข้าจะอยู่ที่นี่หลายวันหน่อยซ่งสือชูคิดถึงจวนจิ้งอ๋องด้านในนั้นไร้ซึ่งความอบอุ่นมีแต่ความหนาวเหน็บชายหนุ่มที่เติบโตในที่เช่นนั้น แล้วยังรู้จักการรักผู้อื่นยังมีความคิดที่ปกติดีถือเป็นเรื่องที่หาได้ยากมากแล้ว ดังนั้นนางเพียงรักเขาให้มากขึ้น กู้จิงหยวนก้มหน้ามุมปากเผยเป็นรอยยิ้มขึ้นมาว่าแล้วว่าการเรียกร้องความเห็นใจต้องใช้ได้ผลกับสตรี รถม้าขับเคลื่อนมาจนถึงหน้าประตูตระกูลกู้ กู้จิงหยวนกับซ่งสือชูจูงมือกันเดินลงมาจากรถมาเห็นกู้จิงซิวที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตูกู้จิงซิวเดินไปยังข้างกายกู้จิงหยวน เสด็จแม่สั่งให้เจ้าไปพบกล่าวจบก็มองไปทางซ่งสือชูที่ยืนอยู่ด้านหลังผาดหนึ่งพานางผู้นี้ไปด้วย กู้จิงหยวนเหลือบมองกู้จิงซิวไม่ได้กล่าวสิ่งใดจากนั้นก็พาซ่งสือชูเดินตรงไปทางเรือนเล็กของตนพระชายาตามตัวเขาหากเขาไปทันทีคงเสียหน้าแย่ แม้แคว้นนี้จะเป็นแคว้นที่ยึดหลักความกตัญญูในการปกครองแต่กู้จิงหยวนเป็นผู้แตกต่างมารดาแท้ๆจากไปแล้ว ความกตัญญูสำหรับเขาเป็นเพียงเหตุผลที่คนผู้นั้นไว้ใช้ยามจะบีบบังคับกันเท่านั้น เดิมก็ไม่ใช่มารดาของเขาอยู่แล้วเหตุใดเขาต้องกตัญญูด้วยกู้จิงหยวนเมินเฉยต่อคำพูดของกู้จิงซิว ทั้งคู่เดินไปที่เรือนเล็กซินหลานได้ยินเสียงก็รีบเดินออกมารับทันทีมองไปทางซ่งสือชู ฮูหยินออกไปตั้งแต่เมื่อใดบ่าวไม่รู้ตัวเลยเจ้ากะ คิดว่าตนเองจะทำงานผิดพลาดเสียอีก โชคดีที่ท่านกลับมาแล้ว ฮูหยินชอบกินอาหารรสชาติเช่นไรเจ้ากะบ่าวจะให้ห้องครัวไปเตรียม ซินหลานเดินมาข้างซ่งสือชูทำราวกับใส่ใจมากนางเอ่ยปากเสียงชัดบนใบหน้าประดับด้วยรอยยิ้ม ในใจของซ่งสือชูรู้สึกแปลกๆนางรู้สึกว่าซินหลานมุ่งร้ายต่อนาง นางอยากไปที่ใดก็ไปยังต้องรายงานให้ซินหลานรู้ด้วยเช่นนั้นหรือ จัดตามรสชาติที่ท่านแม่ทัพของเจ้าชอบกินซ่งสือชูเอ่ยปากแล้วเดินไปทางห้องหนังสือ กู้จิงหยวนเองก็เดินตามเข้าไป ซินหลานมองแผ่นหลังของกู้จิงหยวนคิดจะพูดบางอย่างแต่สาวใช้คนหนึ่งดึงเสื้อด้านหลังไว้ริมฝีปากขยับเบาๆพร้อมกับเดินไปทางห้องครัว ประตูห้องหนังสือปิดลงซ่งสือชูหันไปมองกู้จิงหยวนรอบกายของท่านแม่ทัพมีแต่คนเก่งกาจทั้งนั้น คนเก่งกาจอันใดกันเจ้าหมายถึงซินหลานหรือกู้จิงหยวนเห็นท่าทีของซ่งสือชูจริงจังมากจึงเริ่มคิดขึ้นมา เขาสังเกตซ่งสือชูอยู่ตลอดเขาย่อมรู้ว่าตั้งแต่ที่ซินหลานปรากฏตัวขึ้นอารมณ์ของซ่งสือชูก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไป แม้จะดูผ่านสีหน้าไม่ออกทว่าการเต้นของหัวใจจังหวะลมหายใจและน้ำเสียงในการพูดน่าโกหกกันไม่ได้ ซินหลานเป็นน้องสาวของรองแม่ทัพของข้าในยามนั้นเขารับหอกแทนข้าและให้ข้าช่วยดูแลซินหลานก่อนตาย เดิมทีนางแต่งเป็นชายออกรบไปกับกองทัพหากไม่ใช่เพราะรองแม่ทัพพูดออกมาก่อนตายจนป่านนี้ข้าเองก็คงยังไม่รู้ว่ามีสตรีอยู่ในกองทัพด้วย กู้จิงหยวนเล่าประวัติของซินหลานคร่าวๆ ซ่งสือชูขมวดคิ้วทั้งการตายทั้งพี่ชายตอนนี้ทั้งยังต้องมาดูแลน้องสาวของรองแม่ทัพอีกละครน้ำเน่าเมื่อชาติที่แล้วยังไม่กล้าแสดงเพียงนี้เลย ต่อมาเล่าเหตุใดมาอยู่ในเรือนของเจ้าได้ ก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าไม่มีสตรีรับใช้มิใช่หรือซ่งสือชูเอ่ยแทงใจดำกู้จิงหยวนถอนหายใจซินหลานเป็นเด็กหญิงยามนี้ก็ถึงวัยแต่งงานแล้วหนำซ้ำยังไม่มีพี่ชายอีก อากับอาสะใภ้ของนางจึงอยากให้นางแต่งงานกับคหบดีเฒ่าคนหนึ่งเพราะนางมีวิทยายุทธไม่เลวสนใจการปฏิบัติภารกิจ ข้าจึงส่งนางไปสอดแนมด้านฟูอินเพียงแต่การปฏิบัติภารกิจลำบากเกินไปท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำนางทำได้ไม่ดีมากนักสหายร่วมงานมีปัญหา ดังนั้นจึงให้หยุดงานที่หน่วยสืบราชการไป และเจ้าก็มาพอดี จึงให้นางมารับใช้เจ้ากู้จิงหยวนเอ่ยปาก ด้วยน้ำเสียงทุ้มของชายหนุ่ม น่ากลัวยิ่งกว่าน้องสาวแท้ๆเสียอีกอย่างน้อยคนปกติที่มีคุณธรรมไม่มีทางคิดอยากจะขึ้นเตียงกับพี่ชายแท้ๆของตนแน่ แต่แม่นางซินหลานผู้นี้เหมือนว่าจะคิดอะไรกับกู้จิงหยวนมิฉะนั้นงานที่ทำอยู่ที่ว่าการยากมากหรืออย่าบอกนะว่าน่ากลัวยิ่งกว่าไปสนามรบ หญิงสาวที่กล้าแต่งชายไปออกรบจะอ่อนแอขนาดนั้นได้อย่างไรกันแล้วมองไปทางกู้จิงหยวนอีกครั้งชายตรงหน้าดูไม่ออกสักนิดว่ามีที่ใดแปลกประหลาดไปจริงๆเลย ซ่งสือชูก็ไม่หวังจะให้กู้จิงหยวนดูพวกเสแสร้งสร้างภาพออกคนผู้นี้อยู่เก็บตัวทนุถมอประหึประหึนือทือนือนือแห่งเทยกมายี่สิบกว่าปีผู้หญิงที่เขาชอบจนถึงยามนี้ก็มีเพียงนางในเมื่อชอบกันก็ควรควบคุมดูแลกันแม้จะไม่ชอบพวกเรื่องหึงหวงเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายเหล่านั้นแต่ในเมื่อเจอแล้วตอนนี้ดูท่าคงหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว น้องสาวของผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตของตนไว้เป็นสิ่งที่จัดการยากมากที่สุด หากผิดใจก็อาจกลายเป็นเสี้ยนหนามทิ่มแทงใจได้ถึงอย่างไรรองแม่ทัพท่านนั้นไม่อยู่แล้ว ซ่งสือชูถอนหายใจเบาๆหวังว่าก่อนกลับไปรอบนี้นางจะสามารถจัดการปัญหาเรื่องน้องสาวคนนี้ได้